เร็วเร็ว โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เกลลี่กับพี่ใหม่จะมาทำอะไรกันคะ
แข่งรถดุกดิ
เออเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นกรรมการให้นะคะ เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่เกดจะไปที่ เส้นชัยนะคะ ใครไปถึงแม่เกดก่อนคนนั้นชนะกติกาก็คือว่า
ไถไถเอาขาไถได้แค่ถึงเส้นตรงนี้
ใช่ นอกนั้นก็ต้องใช้มือนะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปถึงหน้าบ้านเรา หน้าบ้านเราคือเส้นชัย ใครแพ้ไม่เป็นอะไร รอบนี้ไม่มีการงอนกันทั้งนั้นนะคะ เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เล่นด้วยกันอย่างมีน้ำใจ โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะให้น้องๆทายก่อนว่า พี่ใหม่หรือเกลลี่ชนะ เออ กดหนึ่งน้องเกลลี่ กดสองพี่ใหม่นะคะ หรือว่าจะพิมพ์ชื่อเกลลี่หรือพี่ใหม่ก็ได้ พิมพ์มาเลยนะคะ ทุกคนคอมเมนต์มานะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไป
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะ หนึ่ง สอง เริ่ม เริ่ม เร็ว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 เกลลี่ใกล้แล้วเกลลี่ เร็ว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  ตรงนี้ตรงนี้เร็ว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 ตรงนี้เร็ว เส้นชัยเส้นชัย เย้ นี่ชมหน้าผู้ชนะนะคะทุกคน พี่ไม้พี่ไม้เกิดอะไรขึ้นคะ
เหนื่อยค่ะ
เพราะว่าหนักใช่ไหม ตัวหนักมากนะ นี่รถดุกดิกเรามีสองคันนะคะคันที่พี่ใหม่นั่งก็คือของธันวาเนาะแต่ธันวาชอบสีอะไรคะ ธันวาชอบชอบสีชมพูมากเลยทุกคน โอเคนะคะ นี่นะคะก็เป็นการแข่งนะคะ รอบแรกเนาะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิมนะคะ รอบนี้รอบตัดสินถ้าเกลลี่ชนะก็คือว่าชนะเลย ถ้าพี่ใหม่ชนะก็แข่งกันอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค อ่ะหมุนค่ะหมุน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  โอเคค่ะ พร้อมยัง พร้อมแล้วมาหนึ่ง สอง อ่าโอเคมาถอยลงถอยเข้ากันโอเคหนึ่งสอง หนึ่งสองสามมาเร็วเร็ว เร็ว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 
Two hours later.
โอ้ โอ้ เย้เกลลี่ชนะ ไปหาพี่ใหม่ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ของธันวาเมื่อกี้
ไม่ใช่หรอที่มันตัวใหญ่ไง โอเคค่ะเกมนี้ เออ
ถอยอยู่
เออถ่ายอยู่ใช่ไหม
เหมือนน้องเกลเลย
น้องน้องเกลก็มองไงน้องเกลมองน้องเกลถ่ายนะพี่ใหม่ใช่ไหม โอเคค่ะคลิปนี้นะคะน้องเกลลี่เป็นฝ่ายชนะ เออโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบสโลว์อีกรอบหนึ่งที่พี่ใหม่ล้มนะคะโอเคไปดูกัน และนี่นะคะก็เป็นคลิปแข่งรถดุกดิกนะคะถ้าใครอยากให้เราแข่งเกมลีกก็คอมเมนต์กันมานะคอมเมนต์กันได้นะคะว่าช่องนี้สามารถเปิดคอมเมนต์ได้แล้วนะแม่เกดจะอ่านแล้วก็ตอบทุกๆคอมเมนต์เลยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องเกลลี่เกลลี่คลิปสองด้วยนะคะ